ไม้ที่เป็นชั้นใบสวยนะคะ ตัวนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พบกันยามสายๆค่ะ พามาเข้าสวนกันอีกแล้วนะคะ เปิดคลิปมากับไม้กัดสีนะคะ สีออกโทนชมพูนะคะ ก็ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จะพาไปชมบอนสีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ เบอร์นี้โทรได้ add ไลน์ได้นะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนนะคะ ก็จดชื่อจดสายพันธุ์ไว้ได้เลยนะคะ มีเก็บเงินปลายทางค่ะ แล้วก็ค่าส่งหนูจะเหมาอยู่ที่ 30 บาทเท่านั้นนะคะ ค่าส่งก็เป็นแบบเหมาๆนะคะ รับกี่ต้นก็ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราไปชมกันเลยค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปิ่นลัดนะคะ ตอนนี้มีแบ่งแล้วนะคะ เป็นไม้เก่านะคะ ปิ่นลัดจะมีกระถาง4 นิ้วแบ่งอยู่ที่100 บาทนะคะนี่ค่ะนี่ปีกหงนะคะ ปีกหงก็กัดสีมาแล้วนะคะ ตัวนี้ขอราคากระถางละ100 บาทค่ะ ปีกหงนะคะ นี่ค่ะสวยมาก อันนี้จะเป็นตับวันนะคะ วันเสาร์ค่ะ วันเสาร์ให้ไปกระถางละ100 บาทนะคะ เป็นใบกลมนะคะ อันนี้ลูกไม้นะคะ ให้เป็นรหัสเบอร์ 11ละกันนะคะ เบอร์ 11 เอาไปต้นละ100 บาทนะคะ เม็ดสวยค่ะ ตัวนี้ออกพื้นชมพู นี่จะเป็นลักกี้นะคะ ลักกี้ให้ไปต้นละ100 บาท สีแจ่มนะคะ ตัวนี้แล้วก็เส้นใบออกขาวค่ะ อันนี้มณีล้อมเพชรนะคะ เปิดด่างมาด้วยนะคะ ตัวนี้ใครรับนะคะ ขออยู่ที่ราคาเอาไป100 บาทนะคะ ไซส์นี้มีต้นเดียวนะคะ100นี่จะเป็นทวีลาบหน้าม่วงนะคะ ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะ ทวีลาบหน้าม่วง เริ่มกัดเม็ดชมพูมาแล้วนะคะ เขากัดเป็นพื้นชมพูได้เลยนะคะ ไก่อัมพันธ์นะคะ ต้นละ50 บาทนะคะ ไก่อัมพันธ์นี่จะเป็นตระกูลไก่นะคะ มีแข้งด้วยแล้วก็กัดลายแดงๆนะคะ อันนี้ชายชนนะคะ ชายชนต้นนี้ขอราคาอยู่ที่70 บาทนะคะสำหรับชายชนค่ะนี่นะคะปลายสวย อันนี้จะเป็นเสน่ห์ดารานะคะ แบบนี้จะเป็นแบบไม่ด่างนะคะ ให้ไปต้นละ70 บาทค่ะ เสน่ห์ดาราแบบไม่ด่างค่ะ เม็ดก็จะกระจายทั่วเลยนะคะค่ะอันนี้เป็นไม้กาบนะคะ นี่ชื่อว่ากาบวิรัญญานะคะ จะโตช้าหน่อยนะคะสำหรับไม้กาบนี่ อันนี้ก็จะเป็นฟอร์มเตี้ยๆเลยนะคะเผื่อใครสนใจอยากได้ไปสะสมนะคะ ตัวนี้ให้ไปกระถางละ100 บาทนะคะสำหรับกาบวิรัญญาค่ะ สวยนะคะ ตัวนี้เป็นไม้ตามหานะคะ แต่เขาจะโตช้านิดนึงค่ะไม้ตัวนี้ สบายนางฟ้านะคะ สบายนางฟ้าให้ไปกระถางละ100 บาทนะคะสำหรับสบายนางฟ้าก็จะกัดสีออกชมพูชมพูนะคะ พื้นเขานี่ค่ะอสงไขยนะคะอสงไขยตัวนี้เป็นไม้ป้ายด้วยไม้กัดสีด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าจะกัดชมพูแล้วก็ ป้ายเขียวนะคะ สีสวยมาก อันนี้ให้ไปกระถางละ100 บาทนะคะสำหรับอสงไขยค่ะ อันนี้จะเป็นไตรภพนะคะ หน้าใบเงานะคะ แล้วก็ออกโทนแดงๆเหลือบเขียวมีเม็ดนะคะ ไตรภพให้ไปกระถางละ60 บาทนะคะสำหรับไตรภพค่ะนี่ค่ะ ยอดอัศวินเขาจะกัดออกส้มๆแดงๆกระดูกชัดนะคะ ตัวนี้ใบแข็งมากนะคะใครสนใจขออยู่ที่ต้นละ70 บาทนะคะ ยอดอัศวินก็เริ่มมีกัดสีมาให้เห็นแล้วนะคะ องคลักษ์ค่ะ ไม้ใบกลมนะคะ โทนเข้มๆนะคะ อยู่ตับเดียวกับพญาขอมนะคะ ไม้ตัวนี้นี่ค่ะ องคลักษ์ให้ไปต้นละ60 บาทนะคะ องคลักษ์มนเทียนทองนะคะ นี่เริ่มกัดสีแล้วค่ะสำหรับไซส์นี้จะอยู่ที่90 บาทนะคะสำหรับมนเทียนทองกัดสวยมากนะคะ ที่หนูพาชมแม่เมื่อ2 วันก่อนนะคะ ตัวนี้ นี่เดี๋ยวหนูลงให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับมนเทียนทองเดี๋ยวถ่ายให้ชมค่ะ ต้นแม่เวลากัดนะคะ สวยมากนะคะ ตัวนี้ออกส้มๆแดงๆไม้เก่านะคะ ทรงใบก็จะเป็นทรงใบยาวนะคะ ชมพูทวีปนะคะ ขออภัยนะคะ บางทีแสงหุบๆออกๆหน่อยนะคะ แดดนะคะ ตัวนี้ให้ไปราคากระถางละ100 บาทค่ะ ชมพูทวีปป้ายนะคะ อันนี้จะเป็นทองประกายแสดนะคะนี่ให้ไปต้นละ50 บาทค่ะสายนี้สำหรับทองประกายแสดสีจอกแสดแดงๆส้มๆหน่อยนะคะเนี่ยนะคะ สีทองประกายแสดนะคะ สวยมากอันนี้คือฟอร์มต้นแม่เขานะคะ ถ้ากัดเต็มนี่สีจะแบบออกแจ่มๆเลยนะคะ นี่ค่ะนี่สีแจ่มมากนะคะ เป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยนะคะ ใบจะดกแต่ต้นไม่สูงค่ะ ชื่อว่าอภิมหึมามหาเศรษฐีนีนะคะ ชื่อยาวนิดนึงนะคะ จำแค่อภิมหึมาก็ได้นะคะ ตัวเนี้ยสีจะออกแจ่มๆแบบนี้เลยนะคะ มีเปิดหัวใบนิดหน่อยค่ะ ต้นละเอาไป100 บาทนะคะอภิมหึมามหาเศรษฐีนีค่ะ ม่วงมงคลนะคะ ต้นละ60 บาท ม่วงมงคลจะใบหนาด้วยนะคะจะเป็นไม้โทนม่วงไม่กี่ตัวนะคะ ม่วงมงคลค่ะแสงกันละประพฤกษ์นะคะนี่อันนี้เวลาโตสวยใบใหญ่มากๆนะคะ ใครสนใจหนูขอต้นละ60 บาทนะคะ พอโตขึ้นเส้นใบจะชัดขึ้นนะคะ ม่วงมหาการนะคะ ม่วงมหาการ อันนี้จะอยู่ที่ราคากระถางละ90 บาทนะคะ ม่วงมหาการค่ะ อันนี้จะชื่อว่าทิคำพรนะคะ ทิคำพร นี่อันนี้ก็สีออกชมพูเหมือนกันนะคะ ให้ไปอยู่ที่ราคากระถางละ100 บาทนะคะ ที่คำพรค่ะ ไม้ฟอร์มเตี้ยเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนางสวาหะนะคะ นางสวาหะให้ไปกระถางละ60 บาทนะคะ ตัวนี้ก็จะเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ นางสวาหะจะกัดได้ทั้งใบเลย สีจะออกโทนประมาณม่วงอ่อนๆอมชมพูหน่อยนะคะ เวลากัดแล้วนะคะ อันนี้บ่อเงินนะคะบ่อเงินเอาไปต้นละ50 บาทนะคะสำหรับบ่อเงินนะคะไม้ตัวนี้ก็จะเป็นออกโทนขาวนะคะนี่ นะเวลาโตก็ใบใหญ่ค่ะวันนี้ก็เดี๋ยวถ้าไม่อันนั้นก่อนนะคะฝนไม่มาก่อนก็เดี๋ยวจะพาไปชมต้นแม่ตอนเย็นนะคะต่อไปบอนเก่าไม่ทราบชื่อนะคะตัวนี้เวลาทำพี่ๆถามกันมาว่าฟอร์มมันสูงไหมนะคะอันนี้เป็นไม้ฟอร์มกลางนะคะทำพุ่มสวยค่ะสำหรับบอนเก่าตัวนี้นะคะให้ไป35เท่านั้นค่ะอันนี้จะเป็นไม้ป้ายนะคะกัญญาวัชระนะคะ ป้ายชมพูค่ะตัวนี้เอาไปต้นละ100 บาทค่ะกัญญาวัชระนะคะป้ายสีชมพูแจ่มนะคะตัวนี้ ทองพันช่างนะคะทองพันช่างอันนี้ไม้ชื่อดีเลยนะคะแล้วก็เป็นลักษณะทรงใบยาวกัดออกขีดๆลายๆแดงๆแบบนี้นะคะอันนี้คือกัดมาเกือบเต็มแล้วนะคะให้ไปต้นละ80 บาทค่ะทองพันช่างค่ะนี่ค่ะที่เห็นเมื่อกี้นะคะที่หนูพาไปชมเจอจอมเขาแล้วก็เจอลูกเขาพอดีเลยอันนี้คือมณีล้อมเพชรตัวแผงนะคะ ใครสนใจให้ไปกระถางละ100 บาทนะคะเพราะว่าปกติหน้าที่จดทะเบียนของมณีล้อมเพชรจะเป็นหน้าแดงอันนี้จะเป็นออกเขียวด่างนะคะนี่ค่ะอาจจะมีเหลือบชมพูนิดหน่อยนะคะสีสวย100 บาทหนุมานออกศึกนะคะเป็นไม้โทนแดงนะคะตระกูลหนุมานให้ไปต้นละ50 บาทค่ะลายเริ่มขึ้นแล้วนะคะตัวนี้พอมีจำนวนอีกประมาณ 5-6 ต้นนะคะสำหรับหนุมานออกศึกค่ะเริ่มออกแล้วนะคะอันนี้จะเป็นไก่นะคะเป็นไก่มเหสวนนะคะไก่มเหสวนนี่ตอนเด็กเป็นแบบนี้ค่ะพอโตมาเม็ดชมพูก็จะขึ้นเรื่อยๆนะคะขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆจนเป็นแบบกัดชมพูได้เลยนะคะตัวนี้อยู่ที่กระถางละ40 บาทค่ะไก่มเหสวนนะคะ อันนี้นะคะสาวลับแลนะคะสาวลับแลให้ไปต้นละ100 บาทนะคะสำหรับสาวลับแลอยู่ในตระกูลตับสาวนะคะสุดปรารถนานะคะนี่ไม้ตัวนี้เวลากัดเม็ดเนี่ยค่ะ ตัดกับพื้นหลังได้ดีมากเพราะพื้นหลังเขาจะออกสีเข้มแบบนี้นะคะตัวนี้ให้ไปกระถางละ50 บาทนะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นเทพเทวฤทธิ์นะคะเทพเทวฤทธิ์ป้ายสวยเลยนะคะกระถางละ100 บาทนะคะเทพเทวฤทธิ์ค่ะอัมพรนะคะอัมพรมีเริ่มออกอยู่ประมาณ 2-3 ต้นนะคะใครสนใจอัมพรจะเป็นเม็ดโดยรอบแล้วก็ในแดงนะคะตัวนี้ก็สวย นี่อันนี้ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะสำหรับอัมพรตัวนี้จะเป็นไม้ตระกูลเดียวกับแตงโมนะคะนี่สีคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้เม็ดจะดันไปอยู่รอบนอกนะคะท่านใดรอเจ้าสาวอยู่นะคะรออีกหน่อยนะคะเจ้าสาวกำลังโตอยู่ค่ะนี่นะคะ รากกระเดินแล้วค่ะ แต่ว่ารออีกนิดนึงนะคะ ให้ได้ฟอร์มก่อนนะคะดารานพรัตน์นะคะ ให้ไปกระถางละ100 บาทค่ะ ป้ายสวยเลยนะคะ ดารานพรัตน์เป็นไม้ฟอร์ม compact นะคะนิยมประกวดมากๆนะมีทุกสนามนะคะ ไม้ตัวนี้นี่ค่ะ ดารานพรัตน์นะคะ อันนี้จะเป็นฟอร์ม 4 นิ้วนะคะ โดยปกติแล้วเขาจะเป็นต้นก้านไม่ยืดนะคะนี่ค่ะ ใบจะดกๆหน่อยค่ะนี้ใครสนใจนางกีรินีนะคะ จะเป็นฟอร์มกอนะคะ มีหัวแล้วค่ะกระถางนี้นะคะ ใครสนใจขออยู่ที่ราคาไป 80 บาทนะคะ มีกระถางเดียวค่ะ นี่ค่ะ มีหัวแน่นอนนะคะ ตัวนี้สวยมาก ยักษ์กุเปลันนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป 80 บาทนะคะ ยักษ์กุเปลันค่ะ นี่ค่ะนี้จะเป็นกาบตีเพชรนะคะ สวยมากนี่ นะคะอันนี้ให้ไปต้นละ 150 บาทนะคะกาบตีเพชรค่ะนี่อันนี้อุสามณีนะคะ อุสามณีเป็นไม้กัดสีนะคะ อย่างที่บอกกัดช้าหน่อยนะคะ เป็นใบหอกค่ะนี่กัดแล้วจะแดงสวยนะคะ ตัวนี้นะคะใครรับขอ 100 บาทค่ะ อุสามณีนะคะเนี่ยค่ะ รวมกันสวยมากอันนี้คือลูกไม้ไก่นะคะ โทนออกประมาณชมพูนะคะ ใบก็จะหยักๆด้วยนะคะ หยักๆผิวๆนะคะ สวยมาก อันนี้ต้นละ 70 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นลูกไม้ไก่ชมพูแล้วกันนะคะ เวลาอยู่รวมกันสวยมากนะคะ นะคะ นางสวาหะนะคะ เวลากัดเต็มนะคะ ต้นยาวก่อนนะคะนี่สวยมาก สาวเมืองสิงห์นะคะ นี่เวลากัดเต็มเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ สวยมากนะคะ ใครชื่นชอบไม้กัดสีนะคะ อันนี้เป็นตระกูลตับสาวนะคะ ก็จะมีแบ่งสาวเมืองสิงห์4 นิ้ว 50 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ สวยค่ะ แล้วก็ใบใหญ่นะคะสำหรับสาวเมืองสิงห์ อันนี้ก็จะเป็นบวรรัตนโกสินทร์นะคะ ก็จะเป็นลักษณะไม้ใบยาวนะคะ ยิ่งโตจะยิ่งยาวค่ะ ตอนเด็กกับใบจะเป็นแบบนี้นะคะป้อมๆหน่อยนะคะ จะยังไม่ยาวขนาดนี้ แต่พอได้ฟอร์มโตเต็มที่นะคะ นี่เลย นะคะ กัดแบบว่าใบยาวแล้วก็มีเม็ดจะเป็นขีดๆนะคะสำหรับบวรรัตนโกสินทร์นะคะ ไม้ตัวนี้นะคะ สวยมาก ก็ตอนนี้น่าจะมีแบ่งไซส์150นะคะสำหรับไม้เก่าบวรรัตนโกสินทร์ค่ะ แล้วก็ข้างๆกันนี่แอบเห็นนี่ อันนี้ก็จะเป็น ไม้ตระกูลเดียวกับฮกหลงนะคะ ชื่อว่าสยามนนทเขตนะคะ สยามนนทเขต ไม้ตัวนี้ตอนเด็กเขียวนะคะ พอโตมาก็จะกัดแบบนี้นะคะ สีสวย นะคะศิลาเพชรนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ ไม้ตัวนี้นี่ แดงนะคะศิลาเพชร ศิลาเพชรนี่คือต้นที่ผ่าแผงไปเป็นเหนือดวงอีกทีหนึ่งนะคะ มาจากไม้ตัวนี้นี่แหละนะคะ เป็นไม้ที่เขาผ่าแล้วก็ได้เนื้อดวงออกมานะคะ ก็จะสวยไปคนละแบบศิลาเพชรจะสวยแบบ แดงเลยทั้งใบนะคะ อันนี้ก็ ปราสาททองด่างนะคะ หรือว่าเศรษฐีเงินล้านนะคะนี่ค่ะ ใบมันทับๆกันอยู่หน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยอดอัศวินนะคะเนี่ยกัดถ้ากัดก็จะออกส้มๆนะคะ ยอดอัศวินกัดกระดูกดำใบแข็งดารารายนะคะไม้ตัวนี้จะเป็นไม้ออกเนี่ยค่ะหูเกยกันเลยนะคะหูจะชิดนะคะแล้วก็ไม้ฟอร์มคอมเพล็กนะคะใบจะดกๆนะคะอันนี้ให้ไปต้นละ เอาไป50 บาทนะคะสำหรับ ดารารายนะคะนี่เจอพญาจักรีอีกต้นหนึ่งนะคะน่าจะหมดแล้วนะคะหมดรุ่นต้นนี้นะคะใครสนใจนะคะเป็นไม้ป้ายค่ะตัวนี้เหมือนจะเป็นอ๋อเป็นต้นคู่ค่ะใครสนใจขอ120 บาทนะคะพระยาจักรีนะคะเป็นไม้ป้ายตระกูลเดียวกับนางไหมนะคะเพชรมณฑลนะคะตัวนี้จะเป็นไม้โทนแดงนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะกัดแดงมาอีกค่ะที่เป็นเม็ดนะคะให้ไปต้นละ50ค่ะนี่นะคะเพชรมณฑล ตอนนี้เม็ดยังไม่ค่อยขึ้นนะคะเดี๋ยวถ้าขึ้นมันจะแจ่มขึ้นอีกนะคะอันนี้จะเป็นไก่ตัวงามนะคะไก่ตัวงามนี่เป็นไม้เก่าเลยนะคะหน้าออกส้มๆค่ะเอาไปต้นละ35นะคะไก่ตัวงามอันนี้จะเป็นดาบขุนแผนนะคะดาบขุนแผนให้ไปต้นละ60นะคะสำหรับดาบขุนแผนค่ะสวยมากเลยนะคะตัวนี้ ม่วงจรัสสกุลนะคะไม้โทนม่วงนะคะใบหยิกเหมือนดอกไม้เลยนะคะตัวนี้ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะสำหรับ ม่วงจรัสสกุลนะคะอันนี้จะเป็นไก่นะคะไก่เจ้าเล่ห์ค่ะ ไก่เจ้าเล่ห์พื้นใบจะออกเปิดๆนิดนึงด้วยนะคะกัดลายกัดหน้าแล้วค่ะอันนี้ให้ไปราคา35 บาทนะคะสำหรับไก่เจ้าเล่ห์นะคะวันนี้มีไก่ที่2ตัวนะคะมีไก่ตัวงามไก่เจ้าเล่ห์นะคะราคา35เดี๋ยวถ้าเจอไก่ตัวอื่นเดี๋ยวหนูถ่ายให้ชมอีกนะคะอันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะผสมจากพรพระร่วงค่ะตัวนี้ลูกไม้ผสมพรพระร่วงสีจะออกสีเพิงๆน้ำตาลนะคะให้ไปต้นละ60ค่ะตัวนี้เวลาโตใบใหญ่แล้วก็สีออกเปิดๆด้วยนะคะอย่างที่หนูเคยถ่ายให้ชมค่ะศิลาหุ้มทองนะคะกระถางละ50 บาทนะคะไม้ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าเดิมเลยนะคะหน้าจดทะเบียนค่ะนี่โชคล่ำซำต้นนี้ก็สวยนะคะ ด่างหมดเลยใครสนใจนะคะโชคล่ำซำอันนี้ขอต้นละ130นะคะมีต้นเดียวค่ะด่างสวยอันนี้เป็นลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้ของหนูเองนะคะเป็นชมพูอมม่วงนะคะ ให้ไปต้นละ50 บาทนะคะตัวนี้ยังพอมีจำนวน 4-5 ต้นอยู่นะคะใครสนใจก็สั่งได้เลยนะคะเวลาโตใบใหญ่ค่ะอันนี้จะเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะมีชื่อว่าพัทยาค่ะใบกลมสีชมพูนะคะให้ไปกระถางละ100 บาทค่ะพัทยานี่ค่ะอันนี้สายพระเนตรนะคะสายพระเนตรใครสนใจนะคะนี่กัดแดงมาเกือบเต็มแล้วนะคะขออยู่ที่ราคาต้นนี้เอาไป 300 บาทนะคะทรงสวยค่ะสายพระเนตรนี่ค่ะไม้ที่เป็นชั้นใบสวยนะคะตัวนี้ นี่ค่ะนี่จะเป็นศิลาเพชรนะคะศิลาเพชรหน้าแดงสวยมากนะคะมีหน่อด้วยใครสนใจนะคะต้นนี้ขออยู่ที่350นะคะ350ศิลาเพชรค่ะ นี่ค่ะแวะพามาชมตรงนี้นะคะตรงนี้จะเป็นเจ้าพระรักษ์ดิษราชนะคะเป็นไม้ใบยาวทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่นะคะเว้นไปอันนี้ก็จะใช่หมดเลยนะคะ นี่นะคะเจ้าพระรักษ์ดิษราชเดี๋ยวหนูมีมาแบ่งด้วยนะคะเดี๋ยวหนูเอาให้ชมค่ะเนี่ยค่ะก็จะมีไซส์6นิ้วมาแบ่งนะคะใบยาวกัดสีเรียบร้อยนะคะสำหรับเจ้าพระรักษ์ดิษราชเดี๋ยวหนูวางตรงนี้ดีกว่านะคะจะเห็นชัด นี่ นะคะ ใบแข็งนะคะเป็นลักษณะทรงใบยาวค่ะใครสนใจนะคะกระถางนี้ขออยู่ที่270 บาทนะคะเจ้าพระรักษ์ดิษราชค่ะ อันนี้ก็จะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะเนี่ยค่ะศิลาหุ้มทองตัวนี้ก็จะมีแบ่ง4นิ้วต้นละ50 บาทนะคะเป็นหน้าจดทะเบียนนะคะแล้วก็อันนี้ค่ะจะให้ดูต้นนี้นะคะอันนี้คือหยกจันทบูรณ์นะคะสวยมากสีมันจะออกแบบเนี่ยค่ะเป็นไม้จอมนะคะก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะแวะพามาชมนะคะ อันนี้มณีล้อมเพชรแผงนะคะใบล่างนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นจอมนะคะแวะพามาชมอันนี้คือ ปีศาจแดงแผงใบลูกตาลนะคะก็จะแล้วก็จะแผงออกสีประมาณนี้ค่ะสีสวยมากแล้วก็ทรงใบสวยนะคะนี่อันนี้เพิ่งกลางค่ะ นี่นะคะก็พ่อผ่าไปแล้วนะคะเดี๋ยวดูกันว่าจะนิ่งหรือเปล่าเดี๋ยวถ้านั่นก็จะมีมาแบ่งนะคะเดี๋ยวรอดูฟอร์มก่อนค่ะ นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นเรืองพระนารายณ์นะคะวันนี้มีไซส์กระถางประมาณ 5.5 ถึง 6 นิ้วมาแบ่งด้วยนะคะแล้วก็ไซส์เล็กก็ยังมีแบ่งนะคะ4นิ้วจะอยู่80 บาทนะคะอันนี้ล่างเต็มเขานะคะก็จะมี มาแบ่งด้วยเดี๋ยววันนี้เอาให้ชมค่ะค่ะอันนี้เรืองพระนารายณ์นะคะไซส์ 5.5 นะคะกระถางนะคะตัวนี้มีหัวแล้วนะคะเป็นไม้นอกตู้ใครสนใจนะคะ ขออยู่ที่ราคาเอาไป300 บาทนะคะ300 บาทเนี่ยค่ะใบแข็งก้านแข็งนะคะใบอาจจะไม่ดกเท่าไรแต่กัดสีเรียบร้อยเลยนะคะตัวนี้เรืองพระนารายณ์ค่ะ เนี่ยค่ะก็แล้วก็4นิ้วนะคะ4นิ้วเขาจะเป็นพื้นเขียวจุดมานะคะยังไม่กัดแบบนี้นะคะก็จะมีแบ่งอยู่ที่80 บาทนะคะนี่ค่ะนี่จะเป็นรามสูรฟอร์มกอนะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วค่ะมีอยู่ประมาณ 2-3 ต้นนะคะสำหรับกระถางนี้นะคะใครรับนะคะหนูขออยู่ที่ราคาเอาไป290 บาทนะคะรามสูรค่ะไม้ตัวนี้ทำกอสวยนะคะอันนี้เศรษฐีสุพรรณนะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะใครสนใจต้นนี้ขอ 250 บาทนะคะเศรษฐีสุพรรณค่ะนี่เดินมาเจอหางหงโบราณนะคะตัวนี้ก็จะเป็นไม้กระถาง6นิ้วมีหน่อแล้วนะคะนี่ใครสนใจนะคะตัวนี้เอาไปทำฟอร์มกอได้นะคะเป็นไม้นอกตู้ค่ะ นี่นะคะอันนี้หนูขออยู่ที่กระถางละเอาไป260 บาทนะคะสำหรับอันนี้หางหงโบราณเวลากัดก็จะเป็นประมาณนี้นะคะตอนเด็กๆใบจะออกสีเขียวค่ะแล้วก็นี้นะคะเป็นไม้โบราณเหมือนกันชื่อว่านิลนนท์นะคะไม้ตัวนี้จะมีลักษณะทรงใบยาวนะคะมีลายขึ้นนะคะนี่ค่ะสวยมากแล้วก็เริ่มมีลูกๆแทงหน่อแล้วนะคะใครรับนะคะอันนี้ขออยู่ที่300 บาทนะคะสำหรับนิลนนท์ค่ะ สีเขาจะเข้มขึ้นได้อีกด้วยนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นบรรดาแม่พันธุ์ของไก่เศรษฐีนะคะลายเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะไก่เศรษฐีหน้าสวยค่ะข้างๆไก่เศรษฐีจะเป็นไก่ฮาวายนะคะไก่ฮาวายนี่ นะคะตัวนี้จะมี4นิ้วแบ่งต้นละ50 บาทนะคะไก่ฮาวายสวยมากนะคะ นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นบรรดาที่เป็นดารานพรัตน์แผงนะคะเขาก็จะมีชื่อของเขาหลากหลายมากๆนะคะ นี่ค่ะนี่ใบหอกนะคะสวยมาก อันนี้จะเป็นเขื่อนป่าสักนะคะเขื่อนตัวนี้จะเป็นสีแดงค่ะแดงเงาสวยเลยนะคะอันนี้ก็กระถาง6นิ้วนะคะเขื่อนป่าสักนะคะใครสนใจหนูขออยู่ที่ราคาเอาไป ขอ230 บาทละกันนะคะเขื่อนป่าสักค่ะ นี่นะคะแดงเงานะคะ มณีเมธานะคะเขาก็จะกัดสีไปเรื่อยๆนะคะจนเป็นชมพูทั้งใบนะคะตัวนี้นะคะใครรับมณีเมธาอันนี้อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะใครสนใจนี้ขอ450 บาทนะคะ450 บาทเริ่มกัดแล้วนะคะเขาจะกัดได้แบบชมพูเลยนะคะตัวนี้อันนี้เป็นหนุมานประสานกายนะคะฟอร์มกระถาง6นิ้วค่ะประสานกายนี่จะเป็น หนุมานที่ป้ายมาสวยนะคะตัวนี้นี่ค่ะ ใครสนใจนะคะหนุมานประสานกายกระถางนี้ขออยู่ที่ราคาไป290 บาทนะคะ290นี่ค่ะไม้ตัวนี้พุ่มสวยนะคะฟอร์มจะไม่ยืดสูงนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็นเทพสายลุงนะคะเทพสายลุงจะเป็นไม้กาบอันนี้ฟอร์มกระถาง6นิ้วนะคะ ด่างสวยค่ะตัวนี้ให้ไปราคา280 บาทนะคะเทพสายลุงค่ะสำหรับวันนี้นะคะท่านใดสนใจพันธุ์ไหนนะคะสามารถโทรหาหนูได้นะคะที่เบอร์โทร
1 20064-2824363 นะคะ เบอร์โทรถ้าใครจดไม่ทันนี่ค่ะ เดี๋ยวหนูขึ้นให้ด้านบนนะคะ มีเบอร์เดียวนะคะ ถ้าโทรไม่ติดพี่ๆก็ลองโทรซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ โทรศัพท์หนูรับสายได้ตลอดนะคะ บางทีมันไม่มีสัญญาณหรือเปล่านะคะ ก็ไม่แน่ใจ ก็สามารถโทรติดต่อได้ตลอดเลยนะคะ หรือว่าถ้าใครโทรไม่ได้ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้หนูลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมไม้สวยๆนะคะ ทุกวันเลยแวะเข้ามาชมก่อนได้ค่ะ ก็ใครถูกใจต้นไหนนะคะ บางต้นหนูก็จะมีลูกมาแบ่งด้วยนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ บางท่านสั่งซื้อไม่เป็นก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ จะมีทั้งปลายทางแล้วก็โอนนะคะ บางทีแบบ มีข้อสงสัยก็สามารถติดต่อโดยตรงได้ มีไลน์ด้วยนะคะไลน์หนูก็จะเป็นเบอร์นี้เลย แล้วก็มี QR code สแกนเพิ่มเพื่อนกันไว้ก่อนได้ค่ะ โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ